ตอนนี้เราก็มาที่ด้านในแล้วนะครับเราเดินเข้าตรงนั้นนะครับ ลงจากศาลามา นี่นะครับก็มีรอยเท้าควายด้วยนะครับ หรือว่า ชาวโลก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสักการะจุดหนึ่งนะครับ จะมีรูปปั้นของท่านพญานาค แต่ชื่ออะไร นามอะไร อันนี้ครับผมก็ไม่ทราบจริงๆก็ได้ไหว้สักการะท่านไปแล้วทำการขอโทษขออโหสิกรรมในการเข้าพื้นที่ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ที่ดูแลแบบนี้มีทุกที่นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับ เราก็จะเดินเข้ามาดูข้างในนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อที่ว่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าจุดประสงค์สร้างเพื่ออะไรเพราะอะไรอย่างไร แต่ก็เห็นสภาพแล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็มีการทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ มีทั้งหมด3บ่อนะครับ นี้1บ่อ ที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ นี่คือที่บ่อที่2นู่นครับบ่อที่3ไกลๆ โอ้มีชาวโลกด้วย ชาวโลกมาเดินเล่นในนี้เฉยเลย นี่ครับ นะครับรอยของชาวโลกเขาเดินกัน บรรยากาศโดยรอบนะครับลมแรงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้พุ่มไม้ ก็เลยไม่มีลม ก็อาจจะมีบ้างครับ แต่ไม่แรงครับ ก็มีต้นไม้ขึ้น ปกคลุมพื้นที่ครับ แต่ด้านล่างก็สามารถเดินได้ปกติ มีต้นไม้ขึ้นหลายชนิดนะครับมีต้นมะขามเทศ ต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรี มีต้นพุทราหรือว่าหมากทันครับหมากทัน มีเฟื่องฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีต้นดอกจานนะครับ หรือดอกทองกวาว ต้นทองกวาว ดอกร่วงหมดแล้ว บางส่วน แต่บางส่วนก็ยังบนต้นก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่ เราเดินมาดูใกล้ๆนะครับ ดอกทองกวาว หรือต้นจานนะครับ ดอกจาน นี่ครับก็พอยังเหลือให้เห็นอยู่นะครับ ในส่วนที่ยังงดงาม เราก็มาเยี่ยมชมสถานที่นะครับ ตอนนี้จะเป็นหาดสนามหญ้าครับกับมีเตยน้ำ มาดูใกล้ๆครับ ก็ยังได้เห็นอยู่ ถึงจะไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ ดูเฉยๆครับ แต่จะไม่เด็ดหรือไม่ทำลาย ปล่อยให้เขาร่วงเองตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่เด็ดครับ เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติไปในตัว เดี๋ยวมานิดนึงนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ เดินสวนกับคู่รักออกไปก็หลายคนนะครับ หนุ่มสาว ก็มีแล้วก็ผู้สูงอายุก็มีนะครับ หรือสว นี่ครับนอนสวยงาม ก็เดินพูดไปคนเดียวแล้วครับ พูดไปกับกล้องแบบนี้แหละ กล้องโทรศัพท์มือถือครับ ไม่ได้มีกล้องราคาแพงเหมือนคนอื่นเขาหรอก ตอนนี้ก็จะเป็นหาดสนามหญ้านะครับ เป็นลาน ถือว่าสวยงามเอาทีเดียวเลยครับ แบบธรรมชาติ นี่ก็จะมีน้อง The Buffalo นะครับรอยเท้าเขาเดินอยู่ หรือว่าชาวโลก นะครับ เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆนี่ครับชาวประมงขับเรือมาหาปลา มาแบบค่ำๆเลยวันนี้ หลังจากที่ขับรถมาหลายชั่วโมงก็ไม่เมื่อยครับ จอดข้างทาง นอนก่อนก็เลยมาถึงช้าหน่อย แต่ก็ได้บรรยากาศได้ฟิลดีนะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับหนองหานในตำนาน ที่เป็นเรื่องราวของ ตำนานผาแดงนางไอ่นะครับ อ๋อ นี่ไงรอยเขานอนนะครับ นอนบวกนะครับ นอนบวก นอนแล้วรู้สึกดีนะครับ เพราะมันบวก ก็เลยเรียกว่าลงบวก นอนบวก สงสัยจะมีความสุขน่าดู โอ้โห นี่นะครับทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยที่ยังเป็นเด็กนะครับ ยังเหลือให้เห็นนะครับ สภาพแบบนี้ เดินเที่ยวดูข้างในต่อนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ มีสาระบ้างไร้สาระบ้าง พูดไปตามเรื่องตามราว ตามสไตล์ของคนโสด มาเที่ยวตัวคนเดียว เมื่อกี้ก็เห็นคู่รักเขาเดินจับมือกัน เราก็ไม่กล้าถ่ายครับ เดี๋ยวน้องเขาจะอาย ผู้สูงอายุก็มีนะ ให้เกียรติครับ ก็เลยไม่ถ่ายลงคลิป น้องเขาบอกว่าวิวข้างในก็สวย ตอนนี้ผมก็ได้เดินเข้ามาดูข้างในเลย ตอนนี้ก็น่าจะเป็นศาลาหอจุดที่จะยืนชมวิวนะครับ หน้าช่วงที่น้ำขึ้นก็อาจจะมาถึงที่นี่แหละ ดูจากสภาพแล้ว ตอนนี้ก็ มีเถาวัลย์เครือไม้ขึ้นครับ ก็มีบางส่วนที่ผุพังไปตามกาลเวลา ตามธรรมชาติแหละครับ ก็มีหลายจุดเหมือนกันนะครับที่เป็นศาลา นะครับก็มีรอยน้อง ชาวโลกหรือเรือบัฟฟาโลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับศาลปู่ตา ของท่านผู้ รักษาสถานที่ นี่ก็หอนึงนะครับเดินดูไปเรื่อยๆ จะแวะสักการะก่อนนะครับ อยู่กันพร้อมหน้าเลย ชาวโลกทั้งตัว เล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัวกลาง ขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่นะครับ สักการะก่อน ที่ครับ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าพ่อเจ้าแม่เทวดาผู้ปกรักษาสถานที่ เจ้าเกาะเจ้าน้ำเจ้าท่าลูกหลานมา เยี่ยมมาชมไม่ได้มีเจตนามา ทำร้ายมาลบหลู่หรือมาบังเบียดใดๆถ้าสิ่งใดที่ลูกหลานได้ล่วงเกินโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ โดยไม่ตั้งใจ ก็ขอให้อโหสิกรรมให้ด้วยครับ แล้วก็ขอพรให้ลูกหลาน จงประสบแต่ความโชคดีมีชัยตลอดไปด้วยเถิดสาธุ ขณะนี้เราก็ได้ทำการสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการบอกกล่าว ท่านผู้ปกปักรักษาสถานที่ เดินชมต่อนะครับเกาะก็ไม่ใหญ่มากหรอกครับ พื้นที่ก็น่าจะหลายไร่อยู่เหมือนกันละ แล้วก็เดินดูนะครับภายใน โอ้นี่ก็4:30แล้วครับกลับออกไปก็5 โมงกว่าพอดีกว่าจะเดินกลับออกไปถึงอีก ระยะทางก็กิโลกว่า สงสัยน้องเขาจะอยู่กันนี้แหละเป็นครอบครัวเลย ดูแล้วเป็นธรรมชาติดีครับ ไม่มีการถูกทำลายโดยน้ำมือมนุษย์ หรือน้ำมือชาวบ้านคนเรานี่แหละ อาจจะมีแค่รอย น้องชาวโลกนะครับพร้อมครอบครัว เขาอาศัยอยู่ที่นี่กันหลายชีวิตอยู่ ก็ถือว่าเป็นบ้านของเขานะครับ ส่วนตรงนู้นเหมือนจะสร้างเป็นสะพานมั้งอาจจะ สร้างไม่เสร็จหรือว่ามีการผุพังไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ นู่นครับ จุดเดี๋ยวจะซูมดูใกล้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เราก็เดินชมครับรอบแล้วนะครับแต่ด้านฝั่งด้านนู้นครับรกมากเลยไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันเพราะเครือไม้แล้วก็เถาวัลย์จะเยอะหน่อย แต่นี่ถ้ามาช่วงหน้าฝนที่ ต้นไม้ใบไม้เขียวมีหญ้ามีอะไรเขียวก็คงจะ ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน นี่ครับ <laughs> น้องเขาประกาศถิ่นเอาไว้แล้ว ท่าทางเขาก็ไม่ดุร้ายนะ เพราะเราก็ไม่เข้าไปยุ่งหรือไปทำร้ายเขา อ้าวว่าไงชาวโลก อยู่ดีมีสุขนะ นานๆได้เห็นคนเข้ามาสิ อยู่เถอะไม่รบกวนหรอก นะครับชาวโลก ขาโจผู้ดูแลสถานที่อีกผู้หนึ่งเหมือนกัน เดินเข้าไปกันต่อครับ เดินกลับไปที่ทางออกก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นอาคาร หลังเล็กๆนะครับไม่ใช่น่าจะเป็นอาคารหลังเล็ก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเดินเมื่อก่อนคงจะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ จึงได้ทำ สิ่งอำนวยความสะดวกไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหอชมวิวเหมือนกันนะครับที่หนึ่งแต่ก็รกไปแล้วล่ะ ตรงนี้เป็นจอมปลวกนะครับ คงจะใช้เวลาสร้างนานพอสมควรครับถึงได้ใหญ่โตได้ขนาดนี้ ตอนนี้สิ่งก่อสร้างบางอย่าง ไม่ใช่บางอย่างนะครับหลายอย่างเลย ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา นี่ครับเป็นศาลา แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำ แต่ตอนนี้ก็ คงจะไม่มีใครเข้าแล้วล่ะครับ ดูสภาพผมก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน เดินชมกันรอบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเดินกลับแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ จบคลิปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม